ผลของการทามาสกสิบครั้ง มันไม่ได้ผลเท่าการใช้ขวดนี้ จุดบนใบหน้าของคุณคือสิ่งที่คุณกลัวที่สุด ว้าววัวชัดเจนมาก
ทาตอนกลางคืน ห้ามทาระหว่างวัน ฉันกลัวว่าผลการกำจัดกระจะแรงเกินไป ฉันไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย จุดบนใบหน้าของคุณคือสิ่งที่คุณกลัวที่สุด ถ้าเป็นจุดแบบนี้ เพียงทาเป็นชั้นบางๆ หากเป็นจุดด่างดำที่รุนแรงขนาดนี้ แค่ทาให้หนาๆ หลังจากการดูดซับจะเกิดฟิล์มดูดซับขึ้น สิ่งนี้ราคาถูก แต่มันยอดเยี่ยมจริงๆ
เจ้านายขออีกสองขวดให้ฉันหน่อย
คุณใช้สองอันไม่ได้
อยากนำกลับไปให้แม่ใช้
แม้ว่าใบหน้าจะเต็มไปด้วยจุดด่างดำก็ตาม คุณไม่สามารถใช้มากขนาดนั้น เดี๋ยวไปหาเธอสักขวดก่อน ให้เธอกลับไปลอง
แม่ของฉันชอบใช้สิ่งนี้เป็นพิเศษ
ราคาถูกและมีประสิทธิภาพ
แม่ของฉันชอบใช้สิ่งนี้เป็นพิเศษ เธอบอกว่าเอฟเฟกต์ดีมาก ฉันและเพื่อนของฉันทุกคนใช้มัน มีประโยชน์จริง ๆ
ฉันจะออกไปตอนนี้ คนอื่นชื่นชมฉันที่สวยขึ้นเรื่อยๆ โอ้พระเจ้า สิ่งนี้เจ๋งเกินไป ใช้มาหลายชุดโดยไม่บอกสามี ฉันให้สัญญากับคุณ หากซื้อคืนแล้วไม่พอใจ ฉันจะคืนเงินให้คุณภายในเจ็ดวัน คุณต้องรู้สิ่งนี้ คุณจะไม่ขาดทุนอย่างแน่นอนหากคุณซื้อผลิตภัณฑ์นี้ เราเป็นผู้ผลิต ไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่าง คุณสามารถสั่งซื้อได้อย่างมั่นใจ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อ